ฮัลโหลเธอ ฮัลโหล
ฮัลโหล
อืม ได้ยินเราไหม
ได้ยินค่ะ
ตอนแรกเรานึกว่าเธอจะไม่รับ add แล้ว
รับ
อืม
ก็รับไว้งั้นแหละยังคิดถึงอยู่ก็เลยรับ
ตอนแรกเรา add ไปเรานึกว่าเธอจะไม่รับ add เราอะ <laughs> เป็นไงบ้างอะ
ก็ไม่ได้เป็นไงก็เหมือนเดิมความรู้สึก
อืม
แต่ก็พออยู่ได้
พออยู่ได้นะ สบายดีไหมอะ
สบายดี
เรามีอะไรจะบอกอะ
อะไร
คือมีท่านผู้ชมขอมาว่าให้เราสองคนเนี่ยมาทำคลิปด้วยกันอีกครั้ง ที่นั่นบรรยากาศหนาวไหมอะ
วันนี้ไม่หนาวเท่าไหร่วันนี้อากาศพออยู่ได้
อืม
แล้วที่เมืองไทยล่ะเป็นไงบ้าง
ที่เมืองไทยก็หนาวอยู่นะ ตั้งแต่ไม่มีเธอโคตรหนาวเลย ตอนที่มีเธออยู่อะโคตรอบอุ่นเลย
ทำไมต้องพูดแบบเนี้ย
มันคือความจริงอะแล้วก็เกิดจากความรู้สึกด้วย ไม่ไหว <laughs> ผมจะร้อง เธอ
ว่า
ดูแลสุขภาพด้วยนะ ดูแลตัวเองดีๆนะ
ค่ะ
คิดถึงวันนั้นนะ
วันไหน
คิดถึงวันที่เรา ได้พูดคุยกันอะ
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่
อืมมานั่งข้าง
ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
เขินเลยนะเนี่ยดู
ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
ขอบคุณครับ
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่
ขอบคุณครับ
ๆอะไร
เพียงเวลาสั้น
ขอบคุณครับ แต่ทำอะไรไม่ได้อะ
ๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
ก็รู้กันอยู่
เพราะเธอ
ก็อย่างว่าแหละ ก็ต้องแยกย้ายกันไปทำหน้าที่เนาะ ถ้าวันนั้นเราไม่ทะเลาะกันเราก็
เพลงและของขวัญ ตัวจากโรงหนัง
น่าจะ
จดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง
ได้อยู่ด้วยกันจนมาถึงทุกวันนี้แล้วแหละ แต่วันนั้นก็ด้วยความที่ทะเลาะกันรุนแรง
ฉันนั้นยังคงเก็บ
มันก็
ไว้
ไม่น่าเกิดขึ้นแบบนั้นเลย
วันที่เหนื่อยล้าถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นที่ยัง
แต่ก็ คุมอารมณ์เราเอาไว้ไม่อยู่ มันก็เลยทำให้
งดงามไม่เคยเปลี่ยนไป
เกิดการแยกทางกัน
ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วน
ทะเลาะกันหนัก ก็ต้องได้จากลากันไป
ก็เป็นความผิดของเราบ้างอะ
ลึกความทรงจำ แตกต่างกัน
ที่ไม่ฟังเธออะไร
แค่เพียงในตอนนี้
แต่มันก็ยังลืมไม่ได้
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่
มันยังจำทุกวันเลยนะ จำทั้งวันแรก
ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
วันแรกที่เรา ทำคลิปด้วยกัน
ทุกๆสิ่ง
วันแรกที่เธอส
ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
ุ่มมาเจอเรา วันแรกที่เรา
นับเป็นช่วงชีวิตที่
จีบกัน
ที่สุด
เออทุกคน ผมไม่ไหวแล้ว ทุกคน
ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
ผมจะร้อง
เธอ
เฮ้ย เดี๋ยวกันเอาไว้ก่อน
ฮัลโหล
หืม
เงียบทำไม
เปล่าไม่มีอะไร เราจะบอกว่าเราก็คิดถึงเหมือนกันแหละ คิดถึงวันแรกๆที่เราเจอกันพูดคุยกัน เธอจำวันนั้นได้ไหม
วันไหน วันไหนเราก็จำได้หมด
วันที่เราไปเล่นโซนด้วยกันอะ แล้วเธอบอกว่าเธอชอบชิงช้าน่ะ
อืม อืม สวยมากเลยเธอ เขาชอบชิงช้านี่ อืมจำได้ดิ
วันนั้นโคตรมีความสุขมากเลยนะ วันนั้น ที่จำความได้ก็คือ เธอไม่สบายด้วยแหละ ใช่เธอไม่สบายเราก็ ใส่ใจดูแล แล้วทำให้แกมีความสุข ก็จะเก็บความทรงจำดีๆเอาไว้ ขอบคุณนะ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง
ขอบคุณเหมือนกันนะ
ขอบคุณที่เสียเวลามาด้วยกันนะ
เออ
เราจะเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำดีๆนะ
ยังเก็บเธอไว้ในใจ
สวยมากเลยเธอ
เสมอมา
เขาชอบชิงช้า นี่
แม้เวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร
มานั่งข้าง
ยังจดจำทุกเรื่องรา
เขินเลยนะเนี่ยดู
วเอาไว้
ขอบคุณครับ
ไม่เคยเลือนหา
ขอบคุณครับ
ย ยังเก็บเธอไว้ในใจ
ๆอะไร
ตลอดมา
ขอบคุณครับ เราพูดอะไรไม่ออกเลย มีอะไรจะบอกอีกไหม
อยู่ตรงนั้นไม่มีเราแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะ อยู่ตรงนั้นแล้วไม่มีเขาก็ดูแลตัวเองดี
ฮะ ขอบคุณนะ
ๆขอโทษนะที่ทำให้เธอร้องไห้ขอโทษที่ทำให้เธอเสียใจนะ เราจะจากกันจริงๆใช่ไหม
งั้นวันหน้าเข้ามาเล่นด้วยกันใหม่ก็ได้วันนี้เราเล่นไม่ได้อะ
แล้วเธอจะลบเพื่อนเราไหมอ่ะ
ไม่รู้สิแล้วเธอ ไม่ลบมั้ง ไม่ลบหรอก แล้วเราจะลืมเธอได้ไงอะ คงคิดถึงเธอทุกวัน ขนาดไม่ได้เป็นเพื่อนกันยังคิดถึงทุกวันเลยนะ
ถ้าวันไหนเธอเหงาอ่ะ เธอชวนเราไปเล่นด้วยก็ได้นะ
จะดีเหรอ
ก็อยู่ที่เธอเลย
ทำไมเรายังลืมเธอไม่ได้
ได้
ทำไมอ่ะ ทำไมความรักของเราต้องเป็นแบบนี้ด้วยคนนั้น ทำไมไม่สมหวังเหมือนคู่อื่นอะ รักกันแค่ไหนก็ได้จากกัน ไปก่อนนะ
ครับ อืม เธอ
อืม
คิดถึงนะ
ครับ
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
บายครับ
ไปแล้วนะ
ครับดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
อืมมานั่งข้าง
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ไปนะไปที่นั่งมา
ๆอืมมานั่งข้าง
อืมอืม สวยมากเลยเธอ
ฉันนั้นไม่ได้มี
เขาชอบชิงช้า
เธออยู่
อุ้ย
ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชี ชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ